ผมลุงครับสวัสดีครับผมลุงครับอันของเฒ่าแก่นี่บ่ครับนี่
ครับผม
เจ้าของอันไมโครเพิ่นเฮ็ดอยู่นี่บ่ครับนี่นั่น
ครับผมไปเฮ็ด
อ๋อแต่ว่าอันเพิ่นบ่ว่าหยังดอกเพิ่นเบิ่งได้อยู่นะครับเนาะ
ได้ครับ
ลุงครับลุงนิยมก็ มาล้อมให้เพิ่นบ่ครับนี่จะได้นี่
ครับหนึ่งมาล้อม
อ๋อเหมือนอันผ่านผ่านมาอยู่ผ่าน เห็นเราครับเห็นเราปลูกกล้วยปลูกหยังอยู่ครับขับรถผ่านมา
ครับ
อ๋อแล้วเรามองหันได้เราก็ขุดให้บ่ถ้าไม่ตกบ้านปราสาทเบ้งนี่
บออีกเจ้าหนึ่ง
อ๋อชนละเจ้าบ่
ครับ
นึกว่าของทีมงานเพิ่นไหมครับ
รถหมูเพิ่นแหละแต่ว่า
อ๋อ อ๋อครับครับผมครับ
รถสองคันเขาขุด
อันนี้ล้อมเลี้ยงปลาไว้หลายนะครับก็เลยต้องล้อมไว้แล้วครับเนาะ
ครับเขาจะเลี้ยงปลาเลี้ยงกบหมดแล้ว
อ๋อเลี้ยงปลาเลี้ยงกบครับอยู่แบบพอเพียงอยู่แบบลูกทุ่งเฮาเนี่ยครับเนาะ
ครับ
ล้อม บ่ทันแล้วนะครับเหลือหลายอยู่นี่
ยังผมกำลังรอมันนี้
อ๋อลุง
เดี๋ยวเพิ่นไปหาแย่ง
ลุงลุงนิยมครับอันเฒ่าแก่เพิ่นเลี้ยงปลาหยังไงครับนี่
จะเลี้ยงปลาทั่วไปเลย ช่วงมันดาน
ส้มส้มแต่หมองนี่ได้อยู่นะครับเนาะ
ครับ
เพิ่นบ่ว่าหยังนะครับเนาะ
อ๋อบ่ได้ว่า
เพิ่นลุงครับเบิ่งอันเพิ่นขุดหม้องนี้นี่เลี้ยงเบิดหลายบ่ครับนี่งบแหม
ผมก็บ่ได้ถามเพิ่นดอก
อ๋อ
แล้วเพิ่น รถของเพิ่นเองเนาะ
อ๋อ พื้นที่พื้นที่จักไร่ครับลุงครับพื้นที่จักไร่ครับนี่
มันละสิบไร่
โอ้ สิบไร่บ่หม้องนี้ครับ
ครับมันนู่นยาวไปถึงทาง
โอ้ยาวไปฮอดพุ่นอีกพุ่น
ครับ
โอ้
คุณเขาขุดคือกันเลย
ยาวไปฮอดโอ้บ่แต่แต่หม้องนี้บ่แม่นเนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้ยาวแฮงเลยครับผม
โน่นยาวไปหอดพุ่นละ ทางหอดทาง
ตอนนี้ก็กำลังปลูกกล้วยปลูกอันนี้เนาะครับเนาะ
ครับ
ปลูกกำลังเริ่มครับปลูกขิงไข่ครับ ปลูกข่าเหลืองเนาะ น้ำเลิกบ่ครับขุดเลิกบ่ครับนี่
ลึกอยู่ครับ
โอ้ขุดเอาดินมาใส่นี่เนาะครับนี่เนาะ
ครับใส่
ขุดเอาใส่หน้าทางนะครับเนาะ แต่ว่าโชคดีเนาะติดกับทางนะ
ครับ
ติดกับทางเลยครับแล้วขับรถอ้อมได้เลยเนาะครับนี่เนาะ
ครับออกแล้วเลย
โอ้ เป็นดินแบบไหนเนาะดินเหนียวดินหินดินจังไดนี่
ถ้าพูดดินใต้ แล้วคุณมาพูดตั้งที่
อ๋อดินบ่คือกันเนาะครับเนาะ
ดินผมคือกันเลย
แต่ว่า
วันนี้ดินเหนียว
บ่บ่มีแบบก้อนหินใหญ่ๆถ้าพุ่นบ่มีเนาะ
เพราะว่าทั้งคุณมันดินดาน
อ๋อ อ๋อดินด้านบ่
ครับ ของเสริมก็กองน้อง
อ๋อของอ๋อครับครับ
ไทย คุณสองคน
ครับ ครับผมครับ
นี่แล้วก็คน นี่ของเขาอยู่บนหนึ่งของเสริมอยู่บนนี้
อืม โอ้แต่เพิ่นมักเฮ็ดอันเฮ็ดให้เป็นตัวอย่างให้เขาเบิ่งเนาะครับเนาะ
ครับ
เพิ่นอันมักอันแนวเกษตรเนาะครับเนาะ มาแบบขุดจั่งซี้
ไป ปูไปตัว
แต่ว่าปลานี่ตัวใหญ่ยังครับผมปลาน่ะ
ย่างย่างครับ ตัวยังไม่ไงกำลังปล่อยมั้ง
โอ้ ล้อมบ่ล้อมไว้นี่มันสิบื้นหนีบ่ครับนี่
ครับเขาที่ปล่อยกบหน้าย่างกบมันออก
งอไปครบ
ครับปล่อยกบ
ไปไปแล้วบ่ ปล่อยกบปล่อยหยังบ่ครับ
ครับเขาสิปล่อยกบ
อ๋อปล่อยกบปล่อยหยัง
อยู่ สวนประสาน
แต่ว่าน้ำเป็นน้ำขุ่นๆเนาะครับพี่
เดี๋ยวใส น้ำนี่เดี๋ยวมันใสอันนี้น้ำปีแรกมันจังสีเละ
อ๋ออีหลีบ่ทางพี่น้ำใสบ่ครับ
ครับเดี๋ยวคันมีน้ำผ่านออกวนเวียนน้ำมันจะใส
อ๋อ
ตอนนี้น้ำมันใสอยู่แล้ว
ปลูก อ๋อครับผมในในทุ่งนานั่นมีน้ำมีมีปลามีน้ำบ่นั่น ยังบ่มีเนาะ
ยังบ่มีหรอกเขายังบ่ใส
ถ้าบ่อันนี้กันไว้มันก็ออกเนาะครับ
ครับ
เต้นออกอีก อ๋อ
จะเลี้ยงน้ำ โอ
กบเลี้ยงกบนี่ก็หลายเติบอยู่เด้นี่เนาะ
ครับแล้วปลาเขาไปอย่างนี้ละ
อ๋อรอเฉพาะหม้องรอใหม่นี่ครับนั่นเนี่ย
ครับรอบนี้ก็
เฉพาะเฉพาะหม้องรอใหม่นี่ประมาณบ่หลายเนาะนี่
ครับประมาณสองไร่กว่านี่
สองไร่กว่ากับกำลังแบบพอเพียงแล้วครับเนาะครับ
ครับ
เกษตรเขาเอิ้นว่าไร่นาสวนผสมนะครับนี่
หนองหน้า
โคกหนองนาครับโคกหนองนา สาใหญ่สาอยู่ข้างล่างนี่
ครับตาเอกอยู่ทั้งคนอีก ขุดไปหอดพุ่นละ ขุดเป็นร่องร่องร่องเขา
อ๋อครับผมครับ ล้อมไว้อย่างดีเนาะดูดีนะครับล้อมแล้วก็ดูดีเนาะ
ครับ
ล้อมแยงเขียวดูดีครับ เบิ่งติล่ะครับผม บ่ยกเพิ่น สิยกกระท่อมยกหยังอยู่ทางพุ่นแหละเนาะยกป่านยกหยัง
ยกมันต้นไม้พุ่น
อ๋อข้างในพุ่นนะ
ครับ
อ๋อในเห็นนั่นน่ะ อ๋อ
ยกยกไว้
ครับผม
นั่งเล่น
เพิ่นขุดเป็นรูปหยังนี่เขาเอิ้นว่าเป็นรูปอิหยัง
รูปหยังดอก
อืม
รูปสีของเพิ่น
แต่แต่เพิ่นเราที่ออกแบบเนาะเราเฮ็ดเองเนาะ
แบบครับเพิ่นเฮ็ดเอง
อ๋อเราเฮ็ดเองขุดเองเลย
ครับ
โอ้แต่ว่าค่าน้ำมันก็บ่น้อยนะหลายอยู่เนาะ
ใช่เลย แต่ว่าเพิ่นก็ โครงการเขาหายมาเนี่ย มันก็หลายแสนอยู่
อืม
โครงการของน้องหน้าเนี่ย
ครับผมเห็นแล้วก็ ผ่านมาครับเห็นแล้วก็เนาะลุงเนาะลุงลุงนิยม เห็นแล้วก็มีความสุขดีเนาะเฮ็ดแบบนี้เนาะหาคนเฮ็ดแบบนี้ยากเดะเนาะ
อืม เบิ่งมันสิคือบ่
โอ้ แต่ว่าตอนนี้ยังใหม่อยู่เนาะ
ครับยังไม่
ตอนนี้ยังใหม่อยู่ยังร้อนแดดอยู่เนาะ แม่นบ่ แดดร้อนนะ
ครับแต่ว่าเวลามันห่มปุ๊บมันก็จะเย็นละกัน
ยังบ่มีต้นไม้ร่ม
จะเอาต้นไม้มาปลูกอีกอยู่
แม่นครับ อ๋อครับผมครับครับเอาต้นไม้มาปลูกอีกเพิ่มอยู่
อืม ครับ เพราะมันแรงนะมันปลูกบ่ได้
อ๋อครับครับผมแม่นอยู่มัน
มันต้องใช้ระบบน้ำหยด
มันสิตายเนาะต้นไม้ตายแท้เนาะ
ให้ฝนตกก่อน ครับ
ครับผมครับ
ถ้าฝนตกมากก็ เพิ่นสิ เอาต้นไม้มาปลูกแล้วมันมันขึ้นดีนะมันบ่ต้องรดน้ำหลาย
อ๋อ อืม
ช่วงนี้
ครับผมครับ
กล้วยมันทน
อ๋อกล้วยมันทนบ่
ครับมันทน
ครับผมครับครับ
ปีมันก็ยังขึ้น
อ๋ออันเพิ่นก็ปลูกหยังนั่น ปลูกหญ้าบ่เห็นอันอันใส่อิหยังนั่นอ๋อ ฟางอะนะครับปุ๋ยขี้งัวปุ๋ยงัวปุ๋ยหยังนั่น
ปุ๋ยอินทรีย์เพิ่น
ปุ๋ยอินทรีย์เพิ่น
เพิ่นบ่ใส่ปุ๋ยเคมีหรอก
ครับครับผมครับ แบบ
เพิ่นสิใส่แต่ปุ๋ย
เพิ่นใช้แบบแบบคือกันว่าแบบธรรมชาติเนาะครับ
ครับแบบปุ๋ยอินทรีย์เขาผสม
ครับผม ถ้าแม่นว่าสนใจติดต่อทีมงานเพิ่นได้เพิ่นขุดเนาะครับติดต่อได้เนาะ
ครับ ติดต่อได้ครับ
ติดต่อป๋าป๋าเสิร์ชบ่ครับ
นี่แหละ
ทีมงานไมโครแหมมีเบอร์เพิ่นผมเบอร์เพิ่นก็มีอยู่ผมเคยลงไว้อยู่เนาะ ผมเคยมาเบิ่งตอนเพิ่นขุดใหม่ๆนะ
ครับ
อ๋อก็ติดต่อเพิ่นได้เลยเนาะ
ครับติดต่อได้เลย
ติดต่อได้เลยครับผมติดต่อไปขุดครับผู้ใดสนใจเนาะครับเนาะผู้ใดอยากเฮ็ดแบบนี้เนาะ ก็ติดต่อเพิ่นได้เลยครับผมเด้อพี่น้องเอ้ย ติดต่อเพิ่นได้ครับ ทีมงานอยู่
ต่อ งบประมาณ
บ้านปราสาทเบ้งนะบ่ครับ
ครับบ้านสายเบ้
ตำบลกาบเชิงครับ
ครับเชิงครับ
อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับผมครับ ติดต่อได้นะครับเนาะ